คือพิธีกรรมหยุดสู้ สามขั้นตอนง่ายๆ ที่พิมพ์ใช้เปลี่ยนจากโหมดเอาตัวรอดมาเป็นโหมดสร้างสรรค์ค่ะ หนึ่ง ลองหยุดและเปลี่ยนสถานที่ แค่พาตัวเองออกจากจุดที่เครียดไปอยู่ในที่สงบสงบ เหมือนที่พิมพ์ไปเดินที่ลู่วิ่งเมื่อวาน สอง ลองเชื่อมต่อร่างกายและลมหายใจ เดินช้าๆ ออกกำลังกายเบาๆ หรือแค่หายใจลึกๆ หนึ่งนาที ทำสมาธิ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อดึงสติกลับมาที่โลกภายใน สาม รู้สึกถึงอนาคตที่ต้องการ จินตนาการถึงภาพฝันที่อยากได้ เช่น ภาพทริปญี่ปุ่น หลังขายหนังสือได้แล้ว อันนี้คือสิ่งที่พิมพ์จินตนาการนะคะ แล้วรู้สึกถึงความสุขนั้นล่วงหน้าได้เลยค่ะ พอเราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์แล้ว แม้แต่ปัญหาที่เคยดูใหญ่โต ก็จะดูเล็กลง และเราจะมองเห็นทางออกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ วิธีการสร้างพลังจากภายในแบบละเอียดนี้คือหัวใจสำคัญที่พิมพ์แบ่งปันไว้ในหนังสือ หาเจอจนได้จุดประสงค์ชีวิตและความหลงใหลที่ใช่ค่ะ สุดสัปดาห์นี้พิมพ์กับครอบครัวว่าจะไปหาที่เที่ยว Slow Life ใกล้ๆกรุงเทพแบบสบายกระเป๋า แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีที่สงบใจหรือกิจกรรมเล็กๆ อะไรที่ทำแล้วช่วยเปลี่ยนจากโหมดสู้เป็นโหมดสร้างบ้าง ช่วยแนะนำพิมพ์และเพื่อนๆที่เม้นต์หน่อยนะคะ พิมพ์ฝากหนังสือเล่มแรกที่พิมพ์เขียนเอง มีทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆสามารถใช้ชื่อ search ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ขายทั่วโลกเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ